สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวเอสังคมอีกตามเคยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ธรรมดาธรรมดาครับ กินออเดิร์ฟครับ อาหารว่าง มื้อนี้ลงไปคุ้มน้ำตก ไปเอา พอดีบ่าวเอสั่งส้มปลานะครับเนาะ สั่งส้มปลามาให้พ่อกับแม่ เพิ่นก็เลยฝากไว้อยู่ร้านตำบักหุ่ง ร้านคนฮู้จัก ร้านไทบ้านเนาะครับเนาะ อยู่คุ้มน้ำตก น้ำตกธารทอง คันผู้ใดมาเที่ยวก็สิฮู้จักกันดีเนาะครับเนาะ ก็เลยไปเห็นบักกล้วย บักกล้วยตานีครับ เห็นงามงาม สีอ่อน ก็เลย โอ้ย เอื้อยเอาตำกล้วยตานีให้แหน่นา ซั่นดอก มาเอาไปกินเล่นซั่นดอก เป็นอาหารออเดิร์ฟนะครับเนาะ สำหรับตำกล้วยตานี อาหารแก้ง่วง อาหารส่วงวะ คันผู้ใดเมาค้าง ผักเฮาก็บ่ได้เน้นดอกครับ ก็ได้เขียบหมูกับคอไก่ย่างมามื้อนี้ มากินแกล้มเนาะ เอาครับ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่าง ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับบ่าวเอแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาจัดกันเลยครับ คือสิแซ่บครับ น้ำปลาร้าเพิ่นนัวๆ เนี่ยครับ ซื้อเอาครับ มื้อนี้ซื้อเอา แซ่บๆ พี่น้อง ครับ อีปู ปูนาเนาะ อาหารออเดิร์ฟครับมื้อนี้ <coughs> กินตำกล้วย นึกถึงคอเลยครับ เพิ่นว่าผู้ใดกินตำกล้วยตานีบ่จามเนี่ย เป็นปอบเพิ่นว่า ผักใบบัวบกนี่เอามาเป็นประกอบฉากซื่อๆ ครับ บ่ได้กินดอก กินออเดิร์ฟเนาะมื้อนี้เนาะ ตำกล้วยธานี กล้วยตานีนะครับ นางตานี <laughs> แซ่บ แซ่บครับ <coughs> น้ำปลาร้าเพิ่นนัวๆ ปู เข้ากันขนาดพี่น้อง เมนูหน้าเฮาก็สิจัดซิกเนเจอร์ช่องเฮาคือเก่า เนื้อ ครับพี่น้อง มันใส่บักยม ใส่บักเขือคืน โอ้ ใส่หลายอย่างครับ ถั่วดินก็มี กุ้งฝอยก็มี เหงื่อแตกเลยครับ <laughs> แซ่บพี่น้อง ให้บ่ได้ลอง ลองเด้อ ตำกล้วยตานี อันนี้มีรสฝาด เปรี้ยวหน่อยๆ หวาน เค็มหน่อยๆ นัวๆ น้ำปลาแดกเนาะครับเนาะ แล้วก็รสฝาดของกล้วย ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟครับมื้อนี้ ผู้มักอีปูนี่คือสิมักเนาะ แล้วผมบ่ค่อยมักปานใด อีปู แซ่บ พี่น้อง บ่ เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆ ส้มๆ หวานๆ เค็มๆ หน่อยๆ ฝาดๆ เหงื่อแตกพี่น้อง <laughs> ส่วงวะเลยล่ะ ถ้าผู้ใดไปดิ้งมาเมื่อคืนนี้เนาะ ยามเมื่อคืนเนาะ และแห้งๆ มากินนี่ครับ ส่วงวะ รับรองส่วงวะเมนูนี้ พี่น้อง ส่วงวะ เมนูส่วงวะ <laughs> บ่าวเอบ่กินเหล้า บ่สูบยา แต่ก็กินได้คือเก่า ตำอันนี้ เรื่องเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมีเอฟซีคอมเมนต์มาทางอินบ็อกซ์เนาะ เพิ่นว่าคือใส่เสื้อแต่ตัวเก่าแท้ ว่าซั่นว่า บ่ได้ตัวเก่าครับ เพียงแค่มันเป็นโลโก้ช่อง มันจะมีอยู่เจ็ดตัวครับ เสื้อเฉพาะบ่าวเอใส่ส่วนตัวตอนนี้ จะมีโลโก้เก่าที่เป็นหน้าเต็มเนาะ แล้วก็ตัวนี้โลโก้ใหม่ โลโก้เก่ามีอยู่สี่ตัว โลโก้ใหม่มีอยู่สามตัว เป็นเจ็ดตัวพอดี แล้วบ่าวเอใส่เฉพาะยามเฮ็ดคลิป กับยามไปหั่นมานี่ บ่าวเอก็สิแยกไว้ใส่ต่างหากอีกสามตัว ป๊าดพี่น้อง ส่วงวะอีหลีครับ ส่วนคันแม่นผู้เพิ่นมักกันนี่เนาะ มักอีปูเนาะ ยำถึงในมึงยม สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง ส่วงวะ เมนูส่วงวะ สุดยอด อิ่มละพี่น้องบัดนี้ ครับ อิ่มละพี่น้องบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับบ่าวเอเด้อครับเด้อ กดติดตามเด้อ ขอฝากนำพี่นำน้องเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีผู้เก่าที่เพิ่นติดตามให้กำลังใจมาตลอดเนาะครับเนาะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ มาติดตามใหม่ ให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ <coughs> จั่งใดก็ให้ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ จั่งซี้เด้อครับเด้อ สู้ไปนำกันเนาะ สำหรับยูทูบเบอร์นำกันก็ได้ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ สำหรับเมนูต่อไปสิเป็นหยังเอาไว้ถ้าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ สำหรับเมนูนี้ก็บ่าวเอก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ